Have Fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย
Good morning everyone. Welcome to Have Fun with Thai สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการสนุกสนานกับภาษาไทย Have Fun with Thai ดิฉันสุวรรณีทองรอด อาจารย์จากหน่วยการสอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ I am สุวรรณีทองรอด from Center of Thai for Foreigners Faculty of Humanities นเรศวร University โดยท่านผู้ฟังนะคะ สามารถรับฟังรายการ Have Fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทยได้ทุกเช้าวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบนาฬิกาค่ะ โดยสามารถรับฟังได้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ หรือท่านผู้ฟังนะคะ จะสามารถรับฟังออนไลน์ได้ทาง เอ็น ยู Radio นเรศวรได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อที่ว่า อาหารไทยช่วงฤดูร้อน Today is topic Summer Flavors of Thailand ในเมนูอาหารไทยช่วงฤดูร้อนแบบสดชื่นคลายร้อนนะคะ สำหรับหน้าร้อนกลางเดือนเมษายนนี้นะคะ หลายท่านก็คงจะเจอความร้อนแบบเต็มอัตรา แน่นอนว่าหนึ่งในวิธีแก้ร้อนหรือคลายร้อนที่สุดฮิตสำหรับพวกเราก็คงหนีไม่พ้นกับการหาของอร่อยๆรับประทานนะคะ ซึ่งอาหารไทยเราเนี่ยก็มีเมนูอาหารทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานที่สุดแสนอร่อย ทานแล้วก็สดชื่นให้ทุกท่านได้เลือกสรรกันด้วยนะคะ When it is hot out, some may turn to the crisp cold of shaved ice. ยกตัวอย่างนะคะ For example ชาเย็น ชาเย็น Ice tea สลัดผักผลไม้ สลัดผักผลไม้ Fresh salad Fresh salad In Thailand to turn to ข้าวแช่นะคะ ยังมีข้าวแช่ แตงโมปลาแห้ง แตงโมปลาแห้งก็คือ Watermelon with dry fish นะคะ นอกจากนี้ยังมียำส้มโอ ยำส้มโอ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Pomelo salad Pomelo salad แล้วก็ที่เป็นที่นิยมกันอีกก็คือมะม่วงน้ำปลาหวาน มะม่วงน้ำปลาหวาน ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า mango with sweet fish sauce นะคะ แล้วทำไมอาหารที่ดิฉันกล่าวมาเนี่ยจึงเหมาะกับหน้าร้อนนะคะ ซึ่งอาหารเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งถ้าทานอาหารในช่วงที่เหมาะกับฤดูร้อนเนี่ยจะทำให้คนที่รับประทานเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็คลายร้อนได้นะคะ เดี๋ยวเราเรามาดูกันว่าเมนูอาหารที่ช่วยคลายร้อนในช่วงฤดูร้อนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เชิญรับฟังค่ะ เรามาเริ่มที่เมนูแรกนะคะ ข้าวแช่ ข้าวแช่ อาหารที่เราเรียกว่าข้าวแช่เนี่ยถือว่าเป็นอาหารระดับชาววังนะคะ นั่นก็คือสาวชาววังโบราณเป็นผู้ที่คิดค้นสูตรข้าวแช่ขึ้นมาเพื่อใช้รับประทานในช่วงฤดูร้อนนะคะ โดยมีขั้นตอนกรรมวิธีการทำที่ละเอียดแล้วก็ประณีตนะคะ โดยนำข้าวสุกนะคะ วิธีทำก็คือนำข้าวสุกเอามาขัดให้สะอาดเป็นสีขาว แล้วก็แช่ในน้ำดอกไม้นะคะ ซึ่งก็จะมีกลิ่นหอมของดอกมะลินะคะ พร้อมทานกับเครื่องเคียงต่างๆนะคะ เช่น ลูกกะปิ พริกหยวกยัดไส้ เนื้อฝอย แล้วก็ผักสดนะคะ ซึ่งหากใครไม่เคยทานมาก่อน อาจจะรู้สึกแปลกๆ หรือเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ ที่ลองได้ทานข้าวแช่ อาจจะยังไม่รู้สึกคุ้นเคย แต่หากได้ลองลิ้มชิมรส พร้อมกับใส่น้ำแข็งลงไปในข้าวแช่ ความเย็นของน้ำแข็ง ความหอม แล้วก็ความอร่อยในเครื่องเคียงต่างๆเนี่ย รับรองว่าเมนูนี้เป็นที่ติดใจเหมาะสมสำหรับหน้าร้อนได้แน่นอนค่ะ Thailand has a hot tropical climate that Thai cuisine include many cool dish ก็คืออาหารที่ทานแล้วจะเย็นนะคะ ในนั้นเราก็เรียกว่าข้าวแช่นะคะ ข้าวแช่ A bowl of rice steeped in iced jasmine water is a famous local favorite for beating all heat. There are other dishes that also offer refreshing bite during the scorching Thai summer.
ซึ่งก็ถือว่าอาหารข้าวแช่เนี่ยเป็นอาหารที่ทานแล้วได้ความรู้สึกสดชื่นเหมาะสมกับหน้าร้อนยิ่งนักนะคะ แล้วลองมาดูเมนูต่อไปนะคะ เมนูต่อไปนะคะ ยำส้มโอ ยำส้มโอ Pomelo salad Pomelo salad ส้มโอที่ใช้นำมาทำเป็นยำส้มโอเนี่ย ก็จะใช้ส้มโอที่มีเนื้อแข็งออกรสอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ เหมาะกับที่จะเอามาทำยำส้มโอนะคะ เพราะจะทำให้ยำเนี่ยมีความอร่อย เนื้อจะไม่แฉะมาก เมื่อเอาไปคลุกกับน้ำยำที่ออกรสหวาน จะได้รสสัมผัสที่กลมกล่อมพอดีนะคะ เหมาะสำหรับทานในช่วงฤดูร้อน ด้วยความสดชื่นของเอ่อส้มโอนะคะ Pomelo is like a giant sweet grapefruit. When you get a good pomelo, few things are more refreshing and invigorating to eat. Is also the perfect candidate for the beautiful light salad นะคะ นั่นก็หมายความว่าเมื่อเราได้ทานผลไม้โดยเฉพาะส้มโอในช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็จะทำให้ผู้ที่รับประทานเนี่ยรู้สึกได้รับความสดชื่น ความหอมหวาน อมเปรี้ยวนิดๆของส้มโอนะคะ ก็จะทำให้อาหารจานนี้เป็นอาหารที่อร่อยอีกจานหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราเรามาดูต่อไปนะคะว่าจะมีเมนูอะไรอีกสำหรับซัมเมอร์นี้ค่ะ อาหารจานต่อมานะคะ ขอนำเสนอข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง Mango Sticky Rice นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเมนูยอดนิยมในช่วงฤดูร้อนเช่นกันนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยโดยทั่วไปก็จะประกอบไปด้วยข้าวเหนียวมูนที่เอามาทานกับมะม่วงสุกนะคะ ข้าวเหนียวมูนก็จะใช้กรรมวิธีใช้น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เอามามูนเข้ากับกะทิแล้วก็เกลือก็จะได้รสชาติที่ออกรสหวานมันนะคะ คนไทยก็จะนิยมรับประทานข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงสุก ซึ่งจะมีรสชาติหวาน เมื่อทานคู่กันก็จะได้รสกลมกล่อมพอดีนะคะ สำหรับมะม่วงเนี่ยก็มักจะนิยมใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ หรืออาจจะใช้มะม่วงอกร่องนะคะ ซึ่งเป็นมะม่วงที่ปลูกในประเทศไทยนะคะ Mango Sticky Rice is a Healthy and satisfying desserts featuring sweet sticky rice served with coconut sauce and sliced mango นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเมนูยอดนิยมอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ เราลองมาดูจานต่อไปนะคะ จะเป็นเมนูที่ชื่อว่า แตงโมปลาแห้ง แตงโมปลาแห้ง Watermelon with sweet dry fish crispy dip นะคะ crispy dip นะคะ ปลาแห้งแตงโมหรือแตงโมปลาแห้งเนี่ย ถือว่าเป็นอาหารว่างยามบ่ายในช่วงฤดูร้อนของคนไทย ตั้งแต่โบราณนะคะ โดยคนโบราณเนี่ยจะนิยมรับประทานกับข้าวสวย โดยแบ่งข้าวเป็นคำๆนะคะ แล้วก็จะโรยหน้าด้วยปลาแห้ง วิธีทานก็คือจะเอ่อทานพร้อมกับแตงโมนะคะ แตงโมเนี่ยช่วยทำให้สดชื่น แล้วก็มีคุณสมบัติในการช่วยดับร้อนนะคะ เมื่อทานแล้วก็จะให้ความรู้สึกสดชื่นผ่อนคลาย เอ่อ คนโบราณก็เลยใช้วิธีเอามาทานคู่กับ ปลาแห้ง ซึ่งจะออกรสหวานๆเค็มๆนะคะ ก็จะเข้ากันได้ดี เอ่อ In Thailand แตงโมปลาแห้ง is a refreshing low calorie dish. Each bite offer comfort and it is a perfect balm for the intense heat of Thailand summer นั่นก็คือว่าเมื่อทานเมนูแตงโมปลาแห้งเนี่ย ก็จะช่วยดับร้อนแล้วก็ให้ความรู้สึกสดชื่นผ่อนคลายนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า เอ่อ เมื่อเราได้ทานเมนูที่อร่อยแล้วก็เหมาะกับฤดูร้อนแล้วเนี่ย จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถ เอ่อ ทานอาหารในช่วงฤดูร้อนได้ ได้อย่างสนุกแล้วก็มีเมนูให้เลือกมากมายนะคะ จากที่เราได้พูดถึงเมนูสุดแสนอร่อย สี่ เมนูด้วยกันนะคะ ท่านผู้ฟังพอจำได้ไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี เมนูข้าวแช่นะคะ เมนูยำส้มโอ แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ นอกจากนั้นยังมี แตงโมปลาแห้งอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งก็นับว่าอาหารไทยในช่วงฤดูร้อนเนี่ย เมื่อทานแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าขั้นตอนส่วนผสม แล้วก็กรรมวิธีต่างๆเนี่ย จะช่วยให้ เอ่อ เมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ย สุขภาพท้องของเราเนี่ยจะดีขึ้น นั่นก็คือผักและผลไม้ ที่มีความเย็นเนี่ยจะช่วยทำให้ท้องไม่อืดนะคะ ทานแล้วจะรู้สึกเบาท้อง ทานแล้วจะรู้สึกสดชื่น ช่วยเสริมสร้างพลังงานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในช่วงอากาศร้อนนะคะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทั้งภายในและภายนอกเนี่ยจะมีความรู้สึกเย็นขึ้นนะคะ ก็นับได้ว่าเมนูอาหารไทยที่กล่าวมาเนี่ย เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนะคะ เป็นภูมิปัญญาของคนไทยในการทำอาหารให้เหมาะกับฤดูกาลได้เป็นอย่างดีนะคะ เอ่อ ก็จะสรุปได้ว่า อาหารในช่วงฤดูร้อนเนี่ย summer food should be light and easy on the stomach as well as refreshing. They should be comforting and not too filling. They should cool and energize. That what Thai summer foods are all about นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ enjoy กับเมนูอาหารว่าง enjoy กับอาหารสุดแสนอร่อยในช่วงซัมเมอร์หรือว่าฤดูร้อนนี้นะคะ เอ่อ มองดูเวลาแล้วเนี่ย วันนี้ก็เห็นจะต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ แต่ในสัปดาห์หน้านะคะ เรายังมีเรื่องราวดีๆที่สามารถนำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนชาวต่างชาติของเราได้ฟังกันอีกในทุกเช้าวันเสาร์นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะก็คงต้องขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคราวหน้า บ๊ายบาย everyone สวัสดีค่ะ